สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ ก็มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลใน FC ทุกท่านนะ ผู้ใดมาแล้วเนาะบัดนี้ อ้าว
อ้าวอยากลงน้ำบ่
โอ ลงน้ำแล้ว
อยากลงน้ำบ่
ฮะ
ตรงนู้นนุปล่อยออกอยู่ใช่ไหมน้ำอ่ะ
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
น่าจะปล่อยอยู่
ปล่อยน้ำออกจากนาน้องแล้ว
ปล่อยน้องจากนา
เป็นอะไรมื้อนี้
ไปไหนเจ้าไปไหนขึ้นได้มากมื้อนี้
ฮะ
อะ
ก็มาอยู่เป็นหมู่กันตัว
มาอยู่เป็นหมู่กัน อันอยู่ฮอด 3 ทุ่มเด้อ
บ่ย่านผีหลอกติอยู่ฮอด 3 ทุ่มในสิได้ไปส่งภาษาแล้วบาดนี้
ไหนนอนนี่เลย เออ
ห้องว่างเยอะ
ห้องว่างเยอะสิ
บ้านหลังนี้ก็ยังมีใครอยู่
ไปไหน
ก็
กินข้าวแล้วไป
ก็กินแล้ว
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไปเฮ็ดงานบ่นี่ ถอนหญ้า
ถอนหญ้าบ่โอ้ย
เออ
แม่นอยู่ติ <laughs> ดำก็ดำให้พอแห้งแล้วยังสิมาให้ถอนหญ้าอีกอยู่ติ
ตอนนี้จะไปมุดน้ำ
เอา ข่อยคิดว่าอันมันได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นละ
บ่แม่น สิบ่แม่นเพียงแอวพุ่นบ่ลงไป
เพราะว่าลงไปนี่ข่อยเชื่อว่าสิได้เอาอันรถไถอะ รถไถก็ยังอยู่เนาะ
ดึงคน
มาดึงคนด้วย
โอ้ ลึกแท้เด้นี่เด้
ลึกเด้ เดี๋ยวข่อยลง
ลึกนี่เด้
ข่อยบ่ได้เด้
บ่แม่นเพียงแอวพุ่นแหละ
ไอเห็นนี่มันไม่ใช่ตื้นๆนี่ ลงไปนี่แอวบ่ได้เด้
เอวนะ
เพราะว่าตอนที่เราดำนี่ก็เพียงพี้บ่ได้เนาะ
ก็เข้าบ่ได้ เออ ลุงเสือจนไข่แตกเลย
ตอนนั้นรู้สึกว่าน้ำมันบ่ทันได้มีฮะปานใด
เจ้าเชื่อบ่ว่าขาข้างนี้ข่อยล้มลงเนี่ย ขาข้างขวานี่ข่อยล้มลง ฮอดพี้
ฮอดนั่น
ฮอดพี้แล้ว
เกือบฮอด เกือบฮอดน่อง
เกือบฮอดน่อง
โอ้ เหลืออีกหน่อยเดียว
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังตอนนั้น แต่มาทุกมื้อนี่ฮู้บ่ มันดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลง คู่มื้อน่ะมันปวดหัวเข่า
โอ้ เฒ่าแล้ว
จังซี่ล่ะ
มันอักเสบภายหลังบัดเนี่ย
เฒ่าแล้วเนาะ
แดดออกแล้วบาดนี้ ฝนตกแดดออกแล้วข้าวก็งามแล้วบาดนี้
แดดออกแฮงแล้วบัดนี้ แม่น เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาบัดนี้ บอกโครงการมามึงดู
บ่ทันได้คิดแล้ว ก็ให้นั่งใส่สมองก่อนน่ะแม่
ขยะ
ฮะ
เก็บแล้ว บ่เหลือไว้ให้ตางหน้าจักเม็ด
เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
บ่มีหยังเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซอยคิดเด้อ
ซอยคิด
เออ
เจ้าสิพาข้อยเฮ็ดหยัง
ก็
น้ำข้อยก็เป่งแล้ว
บ่จักคือกัน เจ้าเป่งน้ำแล้วบ่
เป่งแล้วนะ จะไปเบิ่งนะแม่
เธอไปดูน้ำก่อนนะ FC เห็นได้ข่าวว่ายายฮันนี่เป่งน้ำออกจากนาน้องนะครับ โอ้ น้ำล่าสุดก็มีการเป่งแล้ว เป็นที่เรียบร้อย FC ทุกท่าน โอ้ครึ่งล้อรถ เพราะว่าน้ำในสระนี่มันเยอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะล้นทะลักไปทางอื่น
ใช่มันจะล้นทะลักไปทางอื่น
เป่งให้มันอยู่ในระดับพอดีก่อนแต่ว่าเป่งมันก็ออกมาเรื่อยๆเพราะว่าน้ำในทุ่งนามันก็ไหลลงมาเรื่อยๆอยู่
ใช่ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งน่ะต้นไม้น่ะที่ปลูกใหม่น่ะกลัวมันจะ
อ๋อต้น
รากมันจะเน่า
มันท่วมต้นไม้ด้วยประเด็น
ใช่มันท่วมต้นไม้ด้วย
มันท่วมต้นไม้ที่เราปลูกไว้ขอบสระ
ก็เดินดูแล้วว่ามันโอ้คงจะไม่ปลอดภัยกับ
น่าจะไม่รอด
ต้นไม้ใช่จะไม่รอด
นะ ก็เลยต้องเป่งน้ำออกนะ
น้ำ
โอ้ซาดเด็ดเราก็อยู่ นี่ โอ้โห ท่านผู้ชมน้ำเยอะมากเลย นะดูมวลน้ำนะ ดูนะดูน้ำนะ FC ทุกท่าน อู้น้ำเยอะจริงๆ เอาเกือบค่อยหายไปเสือ เอารองเท้าหายข้างหนึ่ง มันหล่น รองเท้าหล่นไปข้างหนึ่งนะ FC ล่าสุดนะ FC ท่านยายฮันนี่ก็เอาจอบเอาเสียมมา เป่งน้ำออกจากนาน้องแล้วนะ เพราะว่าต้นไม้มันเหมือนมันจะไม่รอดนะ FC ท่าน ต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างสระนะฮะมันท่วมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้ที่ปลูกไว้อยู่ข้างสระนะมันจะไม่รอดเอา เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยเป่งออกนะ ต้นไม้บางชนิดมันจะไม่ได้ชอบน้ำ มากเท่าไหร่นะสิถ้าเกิดน้ำอุ้มไว้ตลอดรากมันจะเน่านะ เพราะนั้นเพิ่นก็เลยมีการเป่งออก นะ นี่นะ FC ท่านนะ ต้นไม้ที่เราปลูกกันไว้อะนะครับเห็นไหม สาเหตุที่ยายฮันนี่ต้องเอาเสียมเอาจกนะครับ มาขุดออกนะ FC ท่าน เนื่องจากเห็นสมมาพาควร นะเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้มันเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับนะ มันไม่ใช่ต้นข้าวนะ FC เพราะฉะนั้นมันไม่ชอบน้ำนะมันชอบอยู่น้ำแต่ว่ามันไม่ชอบแบบ ขังแบบนี้ นะ ยายฮันนี่ก็เลยเห็นสมมาพาควรเอาจอบไปขุดน้ำ เป่งน้ำออกนะครับ ตรงโน้นนะครับเพราะว่ามันท่วมต้นไม้เนาะเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกกันไว้ริมสระนะ FC มันขึ้นมาสูงนะ น้ำมันขึ้นมาสูงนะยายฮันนี่ก็เลยเห็นสมมาพาควรนะครับก็เลยเป่งน้ำออกเสียเลยนะ โดยที่ ตามความเหมาะสมนะ ตามความเหมาะสมอันนี้คือต้นไม้ดอกไม้ประดับนะที่ปลูกกันไว้นะ FC นะ นี่ ใช่หมดเลยแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้คือใช่หมดเลยใน FC น้ำมันขึ้นมาสูง ถึงไม้หินอ่อนแล้วเนาะก็เลยสมมาพาควรที่ต้อง เป่งน้ำออกนะ เป่งน้ำออกซึ่งตอนแรกมันก็เป่งออกอยู่แต่ว่ามันออกไหลนิดเดียว ไหลไม่เยอะนะครับยานี่ก็เลยไปเสริมรูนะขยายรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะก็ น่าจะโอเคอยู่เนาะ นะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ มันน่าจะไม่ลดหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะน้ำในทุ่งนาก็ไหลลงมาเรื่อยๆไงน้ำในทุ่งนามันก็ล้นทุ่งนาแล้วใน FC คือน้ำในทุ่งนามันก็ล้นแล้วนะครับมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะตรงนี้ก็สระนี้ก็ยัง มันก็จะยังเต็มอยู่แบบนี้เพราะว่า ตรงนี้เราระบายออกก็มีน้ำในทุ่งนาลงมาเติมเรื่อยๆนะมัน ก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณวันหนึ่งนี่แหละ วันหนึ่งช่วงเย็นไม่รู้มันจะลดลงหรือเปล่านะ แต่ก็รอลุ้นดูเนาะนะเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้นะครับ FC นะเมื่อวานคอมเมนต์บอกว่าอยู่เฝ้าทุ่งนาก็รดน้ำต้นไม้ด้วย นะครับผมจะบอกว่ามันไม่ต้องรดครับ FC มีแต่จะเป่งน้ำออกนะฮะเพราะว่ามันน้ำมันเยอะเกินนะ แล้วก็ต้นอินทผลัมของพี่ทนายนะครับที่ส่งมาให้ลุงที่เอามาให้ลุงปลูกนะ บอกให้รดน้ำหน่อยรดอะไรหน่อยคือบอกตรงๆว่าตอนนี้ มันอยู่ในน้ำเลยนะ มันแช่อยู่ในน้ำเลยใน FC ทุกท่านเพราะว่ามันต่ำนะตรงนั้นพื้นมันต่ำนะ FC เวลาน้ำมาก็เต็มเลยไม่ต้องรด นะมันอยู่ในน้ำเลยนะ มีแต่จะเอาน้ำออกใน FC ทุกท่านนะ เพราะนั้นก็สบายใจหายห่วงใน FC เรื่องต้นไม้ฝนมันตกไม่จำเป็นต้องรดน้ำ นะตรงโน้นก็เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพราะว่าฝนมันตก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนให้พวกเราเฝ้าทุ่งนาแบบ ไม่ต้อง ออกแรงอะไรเยอะเลยนะให้พวกเราเฝ้าทุ่งนาแล้วก็เฝ้าทีมช่างตามที่ลุงบอกเมื่อวานถ้าอยู่ก็ถ้าเห็นอะไรมันไม่สมมาพาควรก็จัดการดำเนินการเลยลุงบอกนะ ถ้าทีมช่างทำศาลาอะไรตรงไหนติได้ก็ตรงไหน แย้งได้ก็แย้งเข้าไปนะครับถ้าอะไรที่เขาทำหรือตรงนี้มัน ไม่ได้ใส่กระเบื้องแผ่นหนึ่งนะก็ท้วงติงเข้าไปได้นะครับ ทางคุณลุงบอกอย่างนั้นนะอะไรที่มันสมมาพาควรก็ดำเนินการเลยนะครับไม่ต้องรอถามลุงนะครับตามสมควรนะครับ เนาะสระน้ำนี่ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ปล่อยน้ำมันออกมันก็จะล้นออกทางแถวๆนี้แหละ นะมันก็จะล้นออกเนี่ยมันก็จะ เป็นเหมือนวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันมีทางน้ำของเขาอยู่แล้วเราก็ปล่อยออก นะทางน้ำของเขาดีกว่าต้นไม้มันตายเนาะ นะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ